สวัสดีครับ รับสั่งทุกรูปแบบนะครับ ตามสั่งตามลูกค้าครับ ชุดนี้เป็นระบบแรงดันสองทางครับ แรงดันไปแรงดันกลับนะครับ ระยะชัก100เซนติเมตรนะครับ ระยะชัก 100เซนติเมตรครับ เท่ากับ 1,000มิลลิเมตรนะครับ ฐานรูปทรงหนาแน่นนะครับ แน่นปึกๆเลยนะครับ ความสูงนะครับ 1.50 เมตรนะครับ1เมตร50นะครับ150เซนติเมตรครับ นี่นะครับ เป็นชุดนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็น power unit นะครับ ด้านข้างเกาะติด power unit นะครับ เป็นระบบ control มือโยกนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ไม่น่าจะเกิน 5 วันนะครับ ขอบคุณครับ